กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พวกผม MidtionG นะ วันนี้เราอยู่ในเกม SoulWorker นะครับ วันนี้ขอเป็นเรื่องสั้นๆ แต่อาจไม่สั้นนะ เพราะอาจจะโม้เยอะไปหน่อยนะ ก็ช่องนี้ค่อนข้างโม้นิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ เจ็ดสิบ กว่าล้านนะ เสียไปกับการทำเอ่อ rune ที่ อ่าเนี่ยครับ rune เซตสีม่วงนะ นี่ครับ สามสิบห้า ล้านปิ๋วไปแล้ว นะสำหรับใครที่ คิดอยากจะอัปเกรดตัวละครนะครับ ในทาง costume นะก็ เสียตังค์เยอะอยู่นะครับ ก็อ่ะไหนๆมาถึงเรื่องนี้ก็มาคุยเรื่องไอ้ระบบดีไซน์นะครับ ระบบดีไซน์ที่ว่าเป็นระบบที่เราสามารถเอ่อทดสอบในการยัด rune นะครับ ยัด rune ว่า เอ่อ rune แต่ละ rune นะครับ มีเพิ่ม status ยังไงนะ ได้อะไรบ้างครับ แล้วก็ได้เซตอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในการดูเซตว่า เอ๊ะ เปิดมาปุ๊บอะเราไม่รู้ว่าเซตอะไรใส่ยังไงนะสำหรับอันเนี้ย อันนี้อาจจะดูเซตหลักๆนะครับ เซตโดยรวมทั้งหมดนะว่าใส่อันนี้ได้เซตอะไรทั้งหัวตัวมือ อ่ากางเกงแล้วก็รองเท้านะ อันนี้คือเซตใหญ่ๆที่มันจะโชว์นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโชว์ในเรื่องของอ่า rune ตัวนี้ status อะไรนะครับ rune attack rune ป้องกัน rune tactic มันมี status อะไรบ้างนะ แล้วใส่รวมกันแล้วได้อะไรบ้างนะครับ หรือ เป็นการทดสอบด้วยว่าเออถ้าใส่คุณใส่ใน tier คนละ tier เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมก็จะได้ไม่ได้เซตด้วยนะ หรือว่าใส่แยกกันนะ ก็อาจจะไม่ได้เซตนะครับ นะก็ประมาณนี้กันมันก็เป็นระบบที่กันคน ผิดพลาดทางเทคนิคนะ จะได้ไม่ต้องมา ถอดลงถอด rune ให้เสียตังค์กันอีกนะครับ ก็เอาไปลองดูกันได้นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เข้าเรื่องกันดีกว่า เรื่องใหญ่เลยครับ ตอนนี้เรื่องใหญ่คือแงกกันที่หกสิบห้าใช่ไหมทุกคน เหมือนผมแหละ เหมือนผมแหละ แงกกันที่หกสิบห้า กา แงกที่หกสิบห้ามันก็อาจจะมีเหตุผลของเกมนะ แต่เหตุผลของเราคือเรารีบหรือเปล่าอ่ะ เรารีบหรือเปล่า เออ เกมเขาก็คงแบบ เอ้ย คุณรีบทำ quest หลักไปแล้วก็ไปไปไปนั่งไล่เก็บ quest ย่อยมั่งกันดีกว่าไหม ก็คุณก็จะมาแงกเมืองนี้ครับ เหมือนผมเนี่ย ผมก็มาแงกที่เนี่ยแหละครับ ก็ ทางที่ดีครับ เก็บ quest เอ่อ quest ย่อยนะ quest สีฟ้าให้หมดเลยก็ได้ครับ ถ้า คนต้องการ EXP นะครับ นะ คุณอาจจะเก็บ quest สีฟ้า เพราะว่า quest สีฟ้ามันก็มีรางวัลให้คุณด้วยนะ อ่า แล้วก็มี quest แดงนะครับ quest แดงที่คุณต้องทำนะ ต้องทำเลยแหละ เพราะว่าอย่างผมยกตัวอย่างให้เออ warp ไปตรงนี้ก่อนนะ เอ็น พี ซี คนนั้นอยู่ไหนนะ อ่ะ เอ็น พี ซี คนนี้นะ อ่าในด่านนี้จะมี quest แดงอยู่ครับ มีทั้ง หลาย เอ็น พี ซี อยู่นะ ก็พยายามเก็บเก็บ quest แดงไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างยกตัวอย่าง เอ็น พี ซี คนเนี้ยผมนั่งไล่ทำ quest แดงของเขานะครับ ทำ quest แดงจนเขาไล่ไปเอ่อลง dungeon อันนี้นะ Dungeon ใหม่นะครับ dungeon อันนี้นะ แต่ว่าผมเข้าไม่ได้เพราะว่า EXP เอ้ยเวลมันไม่ถึงนะ เพราะมัน กำหนดว่า หกสิบหก นะครับ แล้วก็จะมี quest main นะครับ quest หลักให้ด้วยนะ ก็นั่งทำไปครับ จนกว่ามันจะขึ้น quest หลักให้เรามาทำนะ ก็จะได้ quest หลักมานะครับ แต่อาจแต่ไม่รู้ว่า quest หลักนี้จะยาวไปถึงแค่ไหนนะ ก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่าสำหรับคนที่อ่า ไม่เรียกว่าไง อาจจะแนะนำ quest นะครับนะ quest อ่ะมาที่ตู้นี้นะ ตู้ตรงนี้ครับ นี่ตู้นี้นะ อ่ามันจะมี quest อ่าสีเขียวนะ quest ประจำวันนะครับอ่าได้ EXP ก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเท่าไหร่นะหกแสนไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนนะครับอาอาจจะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ แต่ quest ย่อยส่วนใหญ่มันจะให้ไอเหรียญคูตอนมานะ ก็ใครที่อยากฟาร์มเหรียญคูตอนก็มาเอาทางนี้ครับ quest ย่อยไอ quest รายวันนะเนี่ยทำซ้ำได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เอ่อเอาเวลครับ มุ่งหน้าจะเอาเวลอย่างเดียวก็ผมแนะนำ quest นี้นะ เอ้ยกดผิด ไอ quest อ่า quest ระดับยากสุดนะครับ ไอพวก Giant Soul นะครับ หกสิบเอ็ด ตรงนี้นะ คุณก็มารับเอ่อรับไว้นะครับ แล้วเขาเขาจะไล่ให้คุณไปลงดันนะครับ นี่เห็นไหม ไล่ไปลงดันตามที่เขากำหนดนะครับทำไป ทำไปเรื่อยๆนะครับเอ่อลงดันรอบละสองครั้งนะ เท่าที่ผมเอ่อเจอมาครับ รอบละสองครั้งนะ ก็ได้เอ่อร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับ เอ่อทำครั้งแรกอาจจะได้ร้อยยี่สิบห้าล้านหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ มันจะทำสิบครั้งแล้วได้ร้อยยี่สิบห้าล้าน หรือว่า ทำเอ่อทำแล้วได้รอบเอ่อ quest ละร้อยยี่สิบห้าล้านหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ชัวร์แหละ ไอตอนทำทำก็หลับหูหลับตาทำไปไม่ได้สังเกตเลยนะ แต่ก็มีมีรู้สึกว่าผมจะทำไปประมาณสอง quest มั้ง สอง quest มั้ง วันวันก่อนนะผมทำไปประมาณสอง quest พอเขาไล่ให้ไปลงดันใช่ไหมเราก็ลงลงลงไปดันสองรอบนะครับสองรอบก็ อี พี มันก็ขึ้นแหละ มันก็ขึ้น แต่ว่ามันอาจจะขึ้น ไม่ครบสิบรอบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ว่าหรือว่า รีวันแล้วมันวกกลับมาให้ทำใหม่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ ก็บอกได้ประมาณนี้ แต่ว่ามันได้ร้อยยี่สิบห้าล้านเนี่ย ถ้าถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดไว้คือทำสิบรอบรวมกันแล้วได้เอ่อพันสองร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับ หรือว่าอาจจะทำสิบรอบแล้วก็ไม่ได้ไปเลยนะ ได้แค่ร้อยยี่สิบห้าล้านก็เอาไปลองพิจารณากันเองนะครับ แต่ แต่ผมมองว่า เล่นให้ทำต้องสิบรอบอ่ะ คือเล่นให้ทำต้องสิบรอบ ทั้งที่ไอ้ quest รอบๆอื่นเนี่ยได้ยี่สิบห้าล้านยี่สิบ quest ย่อยๆอื่นๆใช่ไหม มันก็ได้เป็นหลักล้านเหมือนกันแหละแต่มันทำอันนี้ทำต้องสิบรอบมันเปลือง เอฟ พี ค่อนข้างเยอะ มันก็ก็น่าจะให้ทีละร้อยยี่สิบห้าล้านแหละ ผมเดาไว้อย่างนั้นนะ ก็ไปลองทดสอบกันเองนะครับ ผมก็ทดสอบมาบ้างอ่ะ มันก็ได้ร้อยยี่สิบห้าล้านแหละนะ แต่ว่ามันจะได้ทุก quest หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งนะ อีกที่หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น เอ็น พี ซี เอ้ยเป็นตู้ตรงนี้ครับ ตู้ตรงนี้ใกล้ๆกับท่าเรือนะ ก็มีได้รับมาเหมือนกันครับ เป็น quest แบบเอ่อเอ่อ Operation Sabotage เอ่อ Sub Junction อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ได้ ร้อยห้าสิบหก ล้านนะ ก็ลองไปทำกันดูครับ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแหละครับ ค่อยๆเก็บ อี พี ไป รู้สึกว่าไอ้สอง quest นี้จะเป็น main quest ที่คุณมาต้องต้องมานั่งเก็บแล้วมั้งครับนะ ว่าให้อาจจะต้องไล่ให้ไปลงดันไปทำอะไรสักอย่างครับ ตามที่ quest เขากำหนดไว้นะ ก็เป็นตัวเร่ง อี พี ให้ระดับหนึ่ง ถ้ามันได้ทุก quest แล้วร้อยร้อยหกสิบห้าล้านอย่างนี้ถ้ามันได้ทุก quest นะร้อยหกสิบห้าล้าน แต่ถ้า มันไม่ได้ มันอาจจะได้สอง quest ได้หนึ่งครั้งอย่างนี้อะไรอย่างนั้นก็ว่าไปมันก็ยังดีกว่าเรา ไม่ได้เลยนะมานั่งเอื่อยๆกันอยู่อย่างนี้ก็ นะ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็แนะนำ quest แล้วก็สำหรับคนที่ขยันลงกระจุยกระจายนะครับ ก็เพราะว่าหลังๆคุณจะสังเกตว่าไอ้ process เนี่ยไอ้เมืองหลักๆเนี่ยผมทำหมดไปแล้วหมดไปแล้วเพื่อเอา costume นะจะมีบางเมืองไงที่ยัง อันนี้พอชุดน้ำแข็งผมไม่ชอบนะ มีชุด มันเป็นเหมือนชุดผู้หญิงซะมากกว่านะ ผมก็เลยไม่เอา แต่ว่า หลังๆนะครับ หลังๆช่วงตั้งแต่ไอ้แคมป์แคมป์ที่เมืองแคมป์ที่มันดูมืดๆอ่ะ มันจะมีโซนที่เป็นแคมป์มืดๆอยู่นะ แล้วก็โซนนี้ครับ โซนปัจจุบัน Casual Raid แล้วก็ Special Made ไอ้ที่ลงดันม่วงนะ พวกดันม่วงเขาก็ เอ้ยไม่ใช่เด็ก Casual Raid ก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าไง costume อาวุธให้นะครับ ถ้าใครลง Casual Raid ครบนะ เห็นไหมผมลงไอตัวตลกไปอันหนึ่งแล้ว ได้เอ่อได้หน้ากากมาใส่นะครับ อ่า แล้วก็มีอันอื่นนะ มันมีหน้ากากแบบอื่นด้วย นะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ใครที่สะสมนะ นักสะสมทั้งหลายนะก็มา มาทำกันได้ แล้วก็ไอตรงช่วงอ่าไอเมืองต้นไม้กับไอแคมป์นี่ครับ ก็จะเขาจะให้กล่องพิเศษนะ ถ้าใครทำครบนะครับ มันก็จะมี re skill tree นะ reset skill tree แล้วก็ reset skill นะ อย่างละหนึ่งใบ แล้วก็ การ์ด น่าจะเป็นการ์ดนะครับ การ์ด การ์ดไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการ์ดระดับ rookie หรือเปล่า หรือว่าเป็นการ์ดให้สุ่มธรรมดาสิบ ยี่สิบใบนะ ก็ไปนั่งไล่เคลียร์กันนะครับ นะสำหรับไอ้แคมป์แคมป์นะครับ ไอ้ตัวแคมป์นะ ตัวแคมป์ที่มันมืดๆแดงๆอ่ะ เออ แล้วก็ไอ้เมืองต้นไม้ก็จะมีเหมือนกันครับ จะให้ ยี่สิบ การ์ด Reskill Tree Tree Ticket นะครับ Energy Cover เอาไว้ Re-off นะครับ High Grade Attack Tag ให้แท็กมาด้วยนะ อ่า ให้แท็กระดับสองนะครับ สองอันนะ อาจจะไปสุ่มแท็กสักอย่าง ทั้งแท็กโจมตีแล้วก็แท็กป้องกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนสายฟรีที่ขยันนะครับ แต่ว่าต้องแลกมาด้วย เอฟ พี ที่ค่อนข้างมหาศาล คือเล่นกันหูตายแหกอะครับ นะ ก็สำหรับประมาณนี้นะ ก็วันนี้ก็จะมาบอก เอาง่ายๆหลักๆ คือผมมาบอกไอ้ quest ที่ได้ EXP ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะให้ลองไปทำดูนะ แล้วก็พยายามเก็บ quest แดงด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อก main quest มาให้เราด้วยนะ ให้ไล่ไปลงดัน หกสิบหก นะครับ ถ้าใครผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็น่าจะมี quest มาเรื่อยๆนะ เป็นอาจจะเป็น quest main หลักนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้แหละ เพราะผมก็ยังแงกที่ หกสิบห้า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ผมใกล้จะ หกสิบหก แล้วอ่ะ ก็ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ก็สำหรับผม มิชชั่นจี นะก็มาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับประสบการณ์ที่มาแงกกันอยู่ที่เมืองนี้แหละอ่ะ มาแงกที่อยู่เมืองนี้ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขยันเวลกันนะครับนะขยันเวลขยันเล่นกันนิดนึงว่า เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก็ต้องมีกิจกรรมไอ้ลูกเต๋าให้ฟาร์มเอ่อฟาร์มฟาร์มด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกด like subscribe ด้วยครับกราบสวัสดีครับ